คือผูกหางม้าก่อนเนาะแล้วเราก็อ่ามวยมวยม้วนม้วนขึ้นไปสูงๆแล้วก็มาม้วนข้างหลังให้มันเป็นก้อนนะฮะแล้วเรารู้จักเน็ตเนาะ เน็ตตัวนี้พอเอามาเนี่ยก็ใช้กิ๊บตัวยูรู้จักไหมกิ๊บตัวยูมันจะเป็นตัวยูนะฮะถ้าเอากิ๊บตัวยูเนี่ยใส่ไปปลายของ ตะขาบเสียบเข้าไป ข้างหลังมวยแล้วก็เอาตะข่ายเนี่ยคลุมมวยซะแล้วหมุนจนแน่นเลยแล้วก็เอา กิ๊บตัวยูสอดไปตรงที่ปลายอีกแล้วก็เสียบเข้าไปให้มันแน่นแล้วเราก็ค่อยแต่งเพิ่ม ดูไม่ยากใช่ไหมครับ เราก็ต้องเห็นคนเหล่านั้นเราเรียกว่า pleasant personality ก็คือบุคลิกภาพที่มันชวนมอง ดูดี เนียบแล้วก็สะอาดสะอ้านนะครับเพราะฉะนั้น ความยาวของเนคไทประมาณไหนดี เนี่ย อ่ะคุณดูรูปแรกก็ สั้นไปนะ ก็ดูสั้นๆเนาะ รูปสองอาจารย์ว่าโอเคมันก็ จะรด หัวเข็มขัดนะครับด้านที่สามอ่ะยาวนิดหนึ่งนะน้องผู้ชายอยู่ผูกไทเนี่ยความยาวของไทเนี่ย ก็ต้องคำนึงด้วยเพราะว่า เวลาเราไปฝึกสอนหรือว่าเราจะต้องไปโชว์ในความเป็นคนที่มีบุคลิกภาพที่ดีเนี่ย ถ้าเกิดว่าไม่ทันจริงๆอาจารย์เพิ่งสระผมเมื่อคืนเนี่ยแล้วตื่นมาต้องไปเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกผมมวยเนี่ยผม เหล่านี้ทรงนี้ที่เรียกทรงกล้วยหอมแอร์โฮสเตสจะนิยมทำเพราะอะไรนะเพราะว่าเวลาเราไปค้างต่างประเทศ แล้วคราวนี้ ก็ต้องทำผมเองไงแล้วแบบจะตื่นมาสักสามชั่วโมงก่อนที่แบบว่าจะออกจากโรงแรมก็ไม่ไหวไงเพราะงั้นเขาก็จะมีเทคนิคในการทำผมของเขาก็คือ รวบเป็นทรงกล้วยหอมมันก็ทำให้สวยขึ้นมาทันทีเพราะว่าเดี๋ยวทำงานเก็บตังค์ได้ไปเที่ยวเกาหลีไปเที่ยวญี่ปุ่นซื้อ low cost ไปนอนโรงแรมที่ไม่แพงมากอันนี้คือการเปิดโลกเปิดประสบการณ์ของตัวเองนะฮะเป็นการสร้างประสบการณ์ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในการส่งเสริมบุคลิกภาพของเราเพราะว่าที่ยังไม่ได้พูดคือเรื่องของกาลเทศะ ทฤษฎีของคาร์ล กุสตาฟ จุงเนี่ยนะครับก็จะพูดกันไว้ในเรื่องของบุคลิกภาพนะครับเขาแบ่งบุคลิกภาพเป็นสามแบบนะครับในแบบแรกเนี่ยเขาจะพูดเรื่องของพวก extrovert เลยรู้จักไหมคำนี้ต้องเป็นคน extrovert เนี่ยคล้ายๆอาจารย์ กล้าแสดงออก ชอบพบปะผู้คนชอบงานสังสรรค์เป็นคนที่สนุกสนาน หรือว่ากล้าที่จะแสดงความคิดเห็นสิ่งเหล่านี้คือคนที่มีลักษณะ extrovert ถามว่าดีไหมดีเพราะว่าจะสามารถปรับตัวได้กับทุกสถานการณ์ ต่อไป introvert ให้เป็นมั่งเถอะสำรวจตัวเอง introvert เนี่ยเป็นคนที่ชอบอยู่กับตัวเอง ไม่ชอบแสดงความคิดเห็นในห้องเรียน ไม่ชอบเป็นจุดเด่นในงานเลี้ยง แล้วก็ชอบอยู่กับโลกส่วนตัวสูง มีความสุขกับตัวเอง มีความสุขกับ สิ่งที่ตัวเองจินตนาการ นะครับ คนนี้ก็จะมีอารมณ์อ่อนไหวง่าย ไม่ค่อยมีความมั่นใจในตัวเอง ชอบเพ้อฝัน แล้วก็มีพฤติกรรมที่หลบหนีปัญหา